ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพบก,กับรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเวสสันดรเป็นนั้นว่าในวันก่อนมาจบลงตอนที่ตาชูชกแกจับสองกุมมารไปแล้วแล้วก็พอพระเวสสันดรให้แทนที่แกจะเอาใจ กลับเอาปากไปกัดทวันมาผูกมือแล้วถูกระชากลากไปถ้าหดสมานด้วยไม้เรียวยังไม่ปราณีเมื่อกันหาได้ชาลีเห็นตาจูชก,กนล้มหลุดมือก็วิ่งมาหาพระเวสสันดรขอร้องพระเวสสันดรน,น้ำตาก็ตกในตอนนี้ตาจูช,ก,ชกเข้าใมาท่ทีก็จุก,กระชากลากไปตียังไม่ปราณีปราัย ตอนนี้ก็มากล่าวถึงพระเวสสันดรพระเวสสันดรไม่ได้ทอดเป็นเนธถึนสองกุามารจุกชากลากพระโมยตีไปต่อหน้าเพื่อไทยแดนสองเข้ามาองค์ก็ปวดร้าวแทบจะพินาศจึงได้รีบสนเด็จไปเข้าไปในบรรณาลาพ <c oughs> ระางก็ทรงปฏิทินนาคือเสียใจถึงสองกุามารพระองค์ทรง,งาาระลึกเห็นภาพที่ั้นสอง ลูกทั้งสองจะต้องประสบกับความทุกข์ยากลำบากมีทุกขเวทนาในการเดินทางเช่นหนึ่งต้องเดินเท้าเปล่าสองต้องหิวโหยในเวลาอาหารและสามยังถูกแต่พรามเคี่ยนตีอย่างใจร้ายทารุณทำให้พระองค์รู้สึกเกิดโกรธแค้นและทรงดนำนิต่อไปว่าเออกูจะถีท่านโนรันเนประแสงต,ตามไป เอารูปขึ้นมาที่จากพรามพรามใจร้ายให้ได้ตัดทิ้นใจตอนนี้ชักโมโหตีลูกก็าบอกตีแกจะตีหมาเกรงใจเจ้าตีบ่าวเกรงใจนายนี่ตีลูกหญิงลูกชายไม่เคยจะไม่เคยเกรงใจพ่อให้ก็ให้คล้ายๆก็ทําให้ยามใจมปการไปชดเป็นนั้นว่าแต่เทว่า พระองค์ก็ม่กําหนดจิตคิดกลับพระไทยคิดกลับว่าไทยหวนคดกด็มันได้ว่าเอ๊ะทุกที่ลูกถูกเคียนตีนะไม่ใช่เหตุสําคัญการที่บริจาคทานไม่สําเร็จต่างหากเป็นเครื่องสําคัญที่สุดซึ่งเวลานี้เขาก็เราก็ต้องถือว่าเขาเป็นข้ากับเจ้าบ่ากับนายเขาจะทํากันยังไงกันในะนเรื่องของเขา แต่เราที่ให้ทานไปอย่างนี้เราตั้งใจเพื่อพระโพธิญาณเราไม่ควรที่พยายามไปทาเร็จโทษคือไปฆ่ามันเขาให้ตายแลมันไม่การไม่สมควรตอนนี้ชักดึงหน้าดึงหลังเพราะว่าทำไมว่าเป็นพระเวสสันดร <c oughs> เป็นสมัยที่มีบารมีครบจะครบในชาตินั้นแต่ได้ว่าอย่าลืมว่าพระโพธิสัตว์ไม่ใช่พระอรหนันต์ เป็นนั้นว่าวก็อย่งนี้ส่งยับอย่างที่ได้สรงดำนิตต่อไปว่าเราบำเพ็ญทานมหาบริจาคค่าบระการคือหนึ่งทรัพย์สองอวัยวะสามชีวิตสี่บุตรห้าปัญญาไม่สำเร็จเราก็จะตัดสู้เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เราจะต้องพยายามเสียสละให้ถึงที่สุดให้จงได้ที่ตอนนั้นใครไปสอนท่านเนาะ ดำมลีจันนั้นแล้วก็ทรงตัดพระทัยให้ยินดีในทานในการบริจาคบทที่ทรงทำลงไปแล้วความพิโรธโกรธแค้นก็ระงับดับไปเหมือนกับไฟหมดเชื่อฉะนั้นนี่ในตอนนี้บางท่านเขาบอกว่าพระเวสสันดรเห็นแก่ตัวเขาวินิจฉัยกันลูกจะไปลำบากยากแค้นยังก็ช่างเถอะ แต่นั่นเป็นเรื่องฮัโลกีวิสัยแต่กำลังใจของคนที่จะทำประโยชน์ใหญ่คือเป็นพระพุทธเจ้าสอนคนขท่านโบนี้ก็ต้องเป็นอจฉริยชนไม่ใช่คนธรรมดาจะต้องเสียสละทุกอย่างตามจริยาแตทว่าอย่าลืมว่าสองุม,มานี้ถูกเคี่ยนถูกตีนั้นมีโทษมาในครั้งก่อนคือกรรมนี่มันสนอง ไม่ใช่ว่าโชชกอยู่ดีๆแค่ก็ร้ายฟังเรื่องของท่านไปก่อนสองบินน้องมาถูกรามอยู่ชกพาไปโดยรีบด่วนเพื่อจะห่างไกลาจากพนนางมาสีที่จะได้ตามไม่ทันเพราะฉะนั้นแกจริงเร่งไม่เรียวไม่ขาดยะสองกุมายก็แสนจะเจ็บจะปวดสนั่นทั่วทั่วกาย,ยวิ่งพรางร้องไห้พราง ทั้งเหนื่อยก็เหนื่อยทั้งหิวก็หิวพระชารีจึงตกจะนองว่าเด็กผู้ใดกำพร้าพ่อแต่ยังมีแม่ก็หาได้ชื่อว่ากำพร้าไม่เด็กผู้ใดกำพร้าแม่แต่ว่ายังมีพ่อก็เหมือนกับไม่เป็นคนที่ไม่กำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่เพราะมีพ่อก็เหมือนอ,อ,อะไรนะแต่เด้อ แต่ว่ายังมีพ่อก็เหมือนกับกำพร้าทั้งพ่อและทั้งแม่เพราะามีพ่อไม่เหมือนกับมีแม่ว่าไปดิท่านบอกว่าทั้งเหนื่อยก็เหนื่อยร้องก็ร้องหิวก็หิวพระชารียินแต่กบน้องว่าเด็กผู้ใดกำพร้าพ่อแต่ว่ายังมีแม่ก็หาได้ชื่อว่าเป็นคนกำพร้าไม่เพราะแม่เนี่ยประคบประงมดี แต่ว่าเด็กพู้ใดกําพร้าแม่แต่ว่ายังมีพ่อก็เหมือนกับกําพร้าทั้งพ่อและก็ทั้งแม่เพราะว่ามีพ่อก็เหมือนไม่มีแม่มีพ่อก็ไม่เหมือนมีแม่เขาว่า่างนั้นเพราะาพ่อนะ่ะโดยมากไม่เคยสนใจเขาว่าอย่างนั้นนะตอนนี้ว่าเพราะว่าท่านมีพ่อแต่ว่าพ่อให้ให,ให้ให้กระชูชกไป แต่ก็เลยนี่ว่าพ่อนี่ไม่มีความหมายสําหรับกัญหานั่นก็ทรงกันแสงมากเพราะว่าเป็นเด็กกัญหานี่เป็นน้องเป็นเด็กผู้หญิงเดินพรางวิ่งพรางร้องไห้พรางเฝ้าจะเรียกหาแม่ทุริยะเมื่อเวลาใกล้ค่าก็ยิ่งอยาทรงรำพันมากขึ้นเพราะว่าเคยเห็นแม่กลับมาจากป่า เอาผลไม้ที่มีรสดีมาส่งให้และประทานป่านชนีคิดว่าพระแม่เจ้าจะเห็นไข่การเดินทางมาใิวันนั้นยังไม่ทันจะพ้นประตูเขาวงกฎไปก็เป็นเวลาพอดีพบค่ำในกลางป่านั่นเองต่็นกล่าวว่าในตอนนี้จบกันชูชชกแต่ว่าจบกันชูชชกแต่เรื่องของชูชกนี่ยังไม่จบ เมื่อเรื่องของระหว่างชูชกกับสงขุมมานี่ไม่จบถ้าจะเลยา่ตอนนี้ไปกระดุมนใจยุ่งอันนี้ที่มีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนหลายท่านที่มีความสงสัยว่าทำไมหนอพระเวสสันดนจรจึงได้ให้สงฆ์ม,มานต็งท่าท่าคนชูชก ตอนนี้ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าพระเวสสันดรปรารถนาพระโพธิญาณการที่จะเป็นพระพุทธเจ้านั้นหนึ่งต้องให้บททินดาเป็นฐานสองให้พัญญาเป็นฐานถ้ามิฉนั้นแล้วก็ไม่สามารถจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องว่าเรื่องใหญ่ท่านบอกว่ามีอยู่ห้าอย่างด้วยกันนะ เรื่องใหญ่ที่คนจะเป็นพระธเจ้าได้จะมีอยู่ห้าอย่างด้วยกันคือหนึ่งต้องบริจาคทรัพย์เป็นทานสองบริจาคอวัยวะเป็นทานนี่พระเวสสันดรเคอทำมาแล้วสามบริจาคชีวิตเป็นทานนี่เคยเมื่อสมัยเป็นหน่อพระบรมพงศสัตว์ก็ถูกเทวทัตคือชูชก่นหละเป็นพระราชา คิดว uhh ่าท่านโกรธไหมตอนนั่งถือคันติบรมีบอกไม่โกรธตัดแขนซ้ายถามว่าโกรธไหมบอกก็ไม่โกรธตัดแขนขวาถามว่าโกรธไหมก็ไม่โกรธตัดขาซ้ายถามว่าโกรธไหมไม่โกรธตัดขาขวาถามว่าโกรธไหมก็ตอบว่าไม่โกรธนี่ตายกลางตัวถามว่าโกรธไหมตายไปแล้วตายไปแล้วก็เลยไม่ตอบว่าไม่โกรธไม่ต้องตอบ นี่เป็นอันว่าคนที่จะปรารถนาพระโพธิญาณก็ยังจะต้องบริจาครปูปบรรทานมาเมียบรรทานอีกคือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากก็เป็นระเบียบของการปรารถนาพระโพธิญาณถ้าทําอย่างนี้ยังไม่ได้ก็ขึ้นชื่อว่าการใกล้ที่จะบรรลุอภิเศกสัมพชัญญะมา้งโพธิญาณนันยังไม่ถึง ตอนนี้ก็มาต้องมาคิดกันดูถึงกดความเป็นจริงว่าสองกุมาณในการหาและชาลีท่านเป็นเด็กที่น่ารักจริงๆเมื่อเห็นชูชกเข้ามาใหม่ๆท่านก็วิ่งออกไปต้อนรับดีวยกมือยกมือไหว้เคารพครบไหว้เป็นอย่างดีเท่าต้องอบรมมาดีแล้วแต่ว่าท้ายังไงผู้ชูชกใจแกล้ว แกจงึงได้ปราศจากความไม่ตาปราณีถ้าจะว่าถึงเหตุ่าแก็แยกข่มขู่ว่าเด็กทั้งสองคนนี้เป็นลูกของกษัตริย์ถ้าไปอยู่กับเราก็อย่าท่านลงตัวถือตัวว่าเป็นว่าเป็นลูกกษัตริย์ในเมื่อเป็นลูกกษัตริย์ก็จะว่าไม่ได้จะทำบิงบ็งกนกรณีพิเศษอันนี้มันก็ไม่ถูกเหมือนกันถ้าพูดกันตามความเป็นจริงแล้วก็ไม่ถูก ที่ว่าไม่ถูกพ็อะไรเพราะว่าเด็กดีวาจาอ่อนหวานมีความเคารพนบนอบ้อมถ้าตามปกติแล้วคนที่เห็นได้พบจะมีแต่ความเมตตาปราณีเป็นกรณีพิเศษแต่ว่าชูชกพ่อจอมโหเหตุแกทำอย่างนี้เพราะอะไรต้องหวนกลับไปนาดีตชาติเหตที่เป็นอย่างนี้มันไม่สมควรในเวลานี้เลย หนึ่งท่านมาชูชกมาพอกันหาชาลีออกไปยกมือไหว้คนตาเจ้า้าคนตาเจ้าขาเชยคนตาเาข,าตาข้าไปหาบาบาทำไมธุระอะไรหรือพระราชบิดาอยู่ที่โน้นพูดจาปราศัยก็เรียบร้อยทุกอย่างแสดงความเคารพเด็กก็กำลังน่ารักทำไมชูชกยิงใจร้ายต้องถอยหลังไป ต่งกล่าวว่าชาติอในอดีตแต่ชาติชาติหนึ่งสองคนมายังคือกันหาได้ชาลีเป็นลูกคนชาวนาชาวนานี้อาจจะเป็นท่านประเวสเซนดอนกับท่านมัตซีเป็นพ่อก็ได้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้แต่ตอนนั้นท่านไม่ได้บอกชื่อแล้วก็ท่านก็ไม่ได้กลับชาติไปฟังเพราะเป็นการฟัง เป็นการได้มาจากพระสูตรไม่ใช่ได้มาจากชาดกแต่อกว่าสองคนก็เป็นเด็กเล็กแบบนี้พ่อแม่เป็นชาวนานี่เวลาที่หวานข้าวกระลาขึ้นเขียวเจ้าควายแก่ตัวหนึ่งมันก็มากินข้าวเด็กสองคนที่เฝ้าอยู่ก็ต้องไล่ออกไปไล่ไปแล้วพ่อแม่ก็เฝ้าข้าวข้าวข้าวกะลา ให้เข้ากลานี่ข้าวีหวานไว้เพื่อขึ้นต้นจะนาไปดําต่อไปแด่วนไล่ไปแล้วว่าเผลอเจ้าฝ่ายแก่ก็มากินใหม่พ่อแม่ก็ดูเด็กว่าไม่ระวังรักษาทรัพย์สินเจ้าแก่นี่ก็มากินแบบนี้ทุกวันวันหนึ่งก็ไหลเที่ยวเผลอม่อะไรก็กินมันนั้นตอนมาวันหนึ่งสองพี่น้อง จะไม่คิดกันว่าเจ้าควายแกตัวนี้มันอัป,ปรีจริงๆเราถูกดา่าเราถูกตีก็เพราะว่าเจ้าควายแก่ตัวสําคัญเพราะนั้นว่าเจ้าแก่ตัวสําคัญนี่แหละมันสร้างความยุ่งฉะนั้นเพื่อป้องกันความยุ่งในการต่อไปไล่มันก็แล้วตีมันก็แล้วมันก็ไม่เคด พรุ่งนี้ถ้าจะควายแก่ตัวนี้มันมาเมื่อไหรสองคนพี่น้องเราช่วยกันนะ <c oughs> จับมันผูกกับต้นไม้อาไม้เรียหนามาตะให้มันหนำใจแล้วก็ไล่มันไปมันจะได้ไม่มาเป็นวนาพะรุ่งขึ้นอีวันเจ้าแกก็มาตามเดิม <c oughs> เมื่อมาแล้วสองบินน้องก็จัดการตามระเบียบปีซึนน่งจนหนำใจ แล้วปล่อยควายแก่ไปเจ้าควายแก่มันก็เข็ดไม่มาอีกนี่ละบรรดาท่านพุทธบริจัทเหตุที่ไม่สมควรจะพึงมีขึ้นคือชูชกไม่น่าจะโหดร้ายก็กลายเป็นคนโหดร้ายกับสั้นสองประมาณเพราะทั้งนี้ก็เพราะว่าเจ้าควายแก่ตัวนั้นมันกลับชาติมาเกิดเป็นชูชก เด็กลูกชาวนาสองคนก็กลับชาติมาเกิดเป็นสองุมาณคือกันหากับชาลีเมื่อกดคุ้งกรรมมันมาประสานเข้าอย่างนี้ทั้งทั้งที่กันหาและชาลีคนรจะรับความปราณีจากชูชกแต่ชูชกก็กลับมัดแล้วก็ตีเช่นเดียวกับสมัยที่เขาเป็นควายแก่ถูกตีเช่นั้น เราเป็นอาชีขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านมันหนีกันไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไรทําไมท่านทั้งสองนี้จึงเป็นอย่างนั้นก็โปรดทราบว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างนี้ต้องถอยหลังกลับชาติกันไปไมันยังจะรู้เรื่อง <c oughs> เพื่อไม่เปลืองเวลาตอนนี้ขอขึ้นกันมาสีต่อไป ตามพระบาลีทึงมวาการที่พระเวสสันดททรงบริจาคบทปิยบทบทบท,ที่รักทั้งสองแก่โชกโชคนั้นนับว่าเป็นประวัติศาสตร์กันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีสามัญชนคนใดจะเป็นกระทําได้ง่ายนักจึงได้ทําให้เกิดการโกลาหนไปถึงพรหมโลกไอโกลาหนเนีย่ยวุ่นวายนะีย ไปถึงพรหมโลกด้วยเทวดาในในราวป่าหิมวันเทวดาอะไรเทวดาเสียกไปอยู่ป่าเาทวดาทุกชั้นนะแล้วตลอดจนทั้งทั้งลุกเทวดาได้สดับเสียงรำพันของอุมาดังสองแล้วก็สงสารอ๋อโกลาขนวุ่นวายหมายความพรมก็วุ่นอากาศเสถันดาก็วุ่น ลุกกับเทวดาก็วุ่นแล้วพุมธเทวดาวุ่นหรือเปล่าถ้าเทวดาวุ่นเทวดาในพลวบุนเทวดาในพันก็วุ่นเทวดาในร้อยก็วุ่นเทวดาในสิบก็วุ่นพอเทวดาที่เป็นพุทธเทวดาเป็นเทวดาพลทหารก็เลยวุ่นมากกว่าเขาหน่อยก็ต้องวิ่งกับพุทพานไปอันนี้ไปแย่าไปขัดคอพระอะไรที่แล้วนะเขาว่าเทวดาไม่มี อ้เชังเขาเป็นสาวกของผู้นาชีวกเขาไม่มีเทวดาพระพรุทธเจา้าต่ว่ามีถ้าแกใครเป็นสาวกขององค์สมเด็ปจปัญจนาสีก็ต้องบอกมีเทวดาบรรดาเทวดาแัะพรหมทั้งหมดจึงประสากันว่าถ้าพระนางมัตสีกับประถึงอาสมแต่อย่างวันน้อยแน่วุ่นแต่วุ่นยันไม่ใช่วุ่น่วยถ้าบรรนางมัตสีกับประถึงอาสมแต่อย่างวัน ยังไม่เห็นเมื่อไม่เห็นสงฆ์มาก,ก็อย่าสงถามเมื่อได้สันดับความก็จะ,สะเสด็จวิ่งลิ่นเว่งวิ่งเล่นโลดโกรดไปด้วยความอะไรในรักบุตรทั้งสองเป็นกำลังก็น่าจะพึงเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสจึงตกลงมอบหน้าเท้่เทพบุตรสามองค์ แปลงเป็นเพศเป็นราชสีบ้างเสือโคร่งก็เสือเหลืองเออเอาสักอย่างเดียวก็พอแล้วดันล่อได้สามอย่างสามเทวดาเทวดาราชสีเทวดาเสือโครง่งเทวดาเสือเหลืองไปกั้นหนทางที่พน,นางจะ,สะเสด็จก,กลับไว้จนกว่าเวลาจะพบคำจึงให้หลีกทางให้เมื่อพน,นางจะ,สะเสด็จก,กลับไปได้ด้วยแสงจันทร์ เพรู้ว่ามันเดงหไงและให้เทวดาแดงสามนั่งคอยอรักขายาให้มีภัยอันตรายเกิดขึ้นแก่พันางนในระหว่างทางได้เด็กขาดเอาในวันนั้นตัแฑ์ท่านบอกวันนั้นตั้งแต่จากอสมมาพนางมัตสีเมียไทยหวาดผวาอยู่ไม่ขาดระยะก็ฝันร้ายนะ พน,นงังทรงเชื่อความฝันว่านั่นเป็นฝันได้จึงได้รีบขวนขวายหาผลไม้เพื่อจะได้รีบกลับเทวัน <c oughs> แต่ก็วันนั้นทั้งวันมันมีนมอาเพศต่างๆ,ๆนานา,น,านี่เป็นเรื่องของเทวดาเขาแกล้งไม่เค่แกล้งจะสนับสนุนพระเวสสัน,สนดรให้สองอุม,มารเป็นทานให้ลูกเป็นทานเป็นนั้นว่า มันมีด่าเพศต่างๆย่างหนึ่งเสียมก่าหลุดจากประหัตไปสะบ้างกระเช้าก็เลื่อนหลุดตรงจากตักบาบ้างเธ่าเนตเบื้องขวามองไปเขมนอยู่ลิกๆๆ,ๆมันเต็นต้นไม้ที่มีผลก็กลับไม่มีผลอากาศมันก็มืดคลึมไปทั้งทั่วทั้งทิศพนังาก็ทรงพลานจิต เริ่มดิบในประไทยว่านี่เหตุเช่นไหนหนอในการก่อนก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้วันนี้เป็นเรื่องประหลาดนักชลลอยจะมีเหตุภัยแก่เราหรือไม่แก่แกระสงกุามานหรือไม่เชนั้นก็แก่พระราจสวามีจริงหัน่าพักมุ่งหน้าจะกลับมาสมพลังกระทอดปรปเนเนเห็นสัตว์ร,ร้ายทั้งสาม ขวางอยู่ในขนทางเน่มาแล้วเสือเทวดาสิงเทวดาพอพระนางเสด็จเข้าไปใกล้ก็ลุกขึ้นสบัดขนยังน่ากลัวเฮ้ไม่จะกัดแฮ่ก็เนนางจะหลีกลัดไปทางอื่นก็ไปไม่ได้เพราะทางข้างซ้ายก็มีสะขวางก็มีบึงกัน้นข้างขวาก็มีบึงกัน้นข้างซ้ายก็มีสะขวาง มีอยู่ทางเดียวที่จะไปได้ที่สัตว์ทั้งสามขวางอยู่พันนางยิ่งคิดก็ยิ่งนึกถึงพระราชบทและพระราชสวามีเป็นกำลัง <c oughs> จึงกล่าวว่าป่านนี้คนยหิวโหวยคอยหาเพราะเวลาบันถึงในที่สุดพรรน,นางก็นั่งลงยกประหัสแตงสองเครื่องบรรทาไหว้บรรทาไหว้ แต่ก็ตัดว่าข้าแต่พระยาเมขร,ราชที่สามตัวข้านี้เป็นสตรีที่ตั้งหน้าตั้งตาหาเลี้ยงสามีและพระราชโอรสพระราชริดาโดยสุจริตธรรมนี่เคยได้กระทำความผิดหรือมาติบริการใดให้เสียหน้าที่เลยขอท่านพญาพญาเสือโครง พญาราชสีพญาเสือคร่วงพญาเสือเหลืองสามเสือขอจงเปิดทางให้แก่ข้าพาเจ้าเดินไปเถิดข้าพาเจ้ายินดีที่จะแบ่งผลไม้ที่หามาได้ในวันนี้แก่ท่านนันสามครึ่งหนึ่งเออนี่คนลงจวนตัวขึ้นมาทีสติก็เสียไปได้เป็นกันเพราะความกลัว ท่านยาผลไม้แบ่งให้กันไดาจะสีก็เสือเหลืองเสือโครงไอเสือด้จะเสียไม่กินผลไม้ที่ไหนก็ว่ากันเท่าที่มีเป็นนั้นว่าเทวันดาทั้งสามท่านมองดูเวลาเสือปลอมพอได้กำหนดรู้ว่าเป็นเวลาที่ควรจะเปิดทางให้นายนางได้แล้วก็ลุกหลีกไปคืนวันนั้นเป็นวันโอมโบสถ พระจันทร์ทรงตรดเต็มดวงสว่างสวยท่านนางก็รีบรมาไม่ได้ช้าพอถึงบริเวณอาสมก็เริ่มแปลกพระไทยที่ไม่เห็นพระราชบุตรทั้งสองดังแต่ก่อนเที่ยวดูรอบบริเวณก็เงียบเหงาแม้ได้เสียงลกกาก็ไม่ปรากฏได้ยินชันลอยลูกรักของแม่ของแม่จะหายไปไหน จะตายหรือว่าใครนําไปเสี็แล้วก็ได้เป็นแม่นมันพนนางยืนดีบเสด็จไปยังอาสมทรงเห็นพระสวามีประทับนิ่งอยู่แต่หามีพระจรุกมุมานทั้งสองอยู่ด้วยใหมนะออ่นะเอจงได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ลูกรักทั้งสองหายไปไหนหรือใครนำไป หรือว่าวิ่งเล่นอยู่ในที่รับที่แห่งแห่งหนตําบลใดหรือว่าถูกนกใหญ่จับเอาไปเป็นอาหารหรือหรือว่าเป็นประการใดกันระชิวขาตอนนี้กรรมมาถึงพระนางมัสีแล้วพระเวาเส้นดรไม่ทรงจัดต่อประการใดพนางมัสีถามอ่ไใดคนนิ่งเฉยอยู่ พระน,นางยิ่ได้ทรงนำพันต่อไปว่าเหตุเช่นไหนพระองค์จึงไม่ทรงตรัสแก่กหมอมฉันกลับทาให้มมอมชันยิ่งปวดร,ร้าวใจมานหนักยิ่งขึ้นถ้าเป็นอย่างนี้มาสี่ก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะในที่สุดพระเสชันดรน,นี้ได้ตรัสคำคำแซงทาให้ตัดพ่อต่อว่า ตอนนี้นะตามพระบาลีนะสือนี่ตนะ้องหดหดนี่ต้องสือนี่ต้องเขียนว่าเรื่องพระเวสสันลุ่มไม่ใช่เรื่องพระเวสสันดรท่านดรนก็ต้องงอกขึ้นใแค่ตัดสลุ่มไปหมดไอ้ของที่มันมีประโยชน์ก็ไม่ทําให้มีไม่มีประโยชน์เป็นอันว่าในที่สุดพระเวสสันดรท่านกล่าวในตอนนี้พระเวสสันดรคิดว่าถ้าเราจะบอกกับเธอดีๆนี่ ความเสียใจมันปรากฏเมื่อความเสียใจมันปรากฏดีไม่ดีพนางมัสีจะขาดใจตายก็ได้ทางที่ดีเราจะต้องทำให้นานี้เกิดโทสะมีความโกรธถ้าเกิดโทสะมีความโกรธออารมณ์ต่อสู้มันเกิดขึ้นแล้วก็บอกตามความเป็นจริงแล้วเธอก็อาจจะอาศัยความโกรธยันไม่ถธอตายไปก่อนนี่เป็นความดำริของพระเวสสันดร ตามพระบาลีทส้นกระกล่าวไว้ขอว่ากันตามหนังสือนี้ตอนไหนก็หายไปก็เ,เติมเข้ามาในที่สุดพระเวชนดอนนี้แต่เป็นแกล้งพูดนะไม่พูดตามความเป็นจริงใจแกล้งพูดทำเป็นการตัดพ้อต่อว่าว่าเจ้ามาสัสีผู้มีลูกน้ำจะไหนวันนี้จะไี่กลับค่ำเลยจ๊ะไม่ห่วงลูกไม่ห่วงผัวใช่บ้างเลย มาตกทุกข์ไดยยากดูด้วยกันเพียงเท่านี้ก็ยังจะมาริประพฤติไม่ดีคือไม่ดีไม่ชอบอีกเลยในพูดแบบนี้ก็หาว่าพันนางมาสีนะไปมีชู้กับใครในป่าพันนางได้สดับอย่างนั้นฟังแบบนั้นแล้วใจหายวา่าเสียวในใจแค่าฝ่ายฟ้าฟาดจึงได้รีบกราบทูลว่าขอพระองค์ทรงโปรด แล้วก็ทรงเล่าเหตุก,การณ์ตามที่ลำดับมาต้ตนจนจบตอนท้ายจึงทูลว่าพระองค์ได้ทรงเห็นสมุมานบ้างหรือไม่พระเจ้าค่ะ <c oughs> ขอได้โปรดช่วยบอกอย่าทรงหลอกมัสซีเรื่องนี้เลยพระเจ้าค่ะมัสซีก็รู้เอาเรื่องก็มาพูดทำไก่ทำไกห่หาหาเรื่อง เมื่อเห็นว่าพระราชสวามีไม่ยอมตัดอะไรพระน,นางยิ่งได้ถวายบังคมลุกจากอาสมเข้าไปในราวป่าเที่ยวสาะแสวงหาต้องเรียกนะั่ร้องเรียกไปต่ไปตามเรื่องแต่ในที่สุดก็ไม่พบประสบเห็นหน้าเก็เกลับมาหาพระราชสวามีเมื่อพระสวามีไม่ยอมตัดอะไรก็รีบสรด็จกลับไปอีกคนไปคนมาคนทุกจุด มันจะมีซอกเล็กซอกน้อยอยู่ที่ไหนในกุดีในสะในป่าในห้วยลงไปหมดเดาสิีไกหิวมาตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรมาโหนด้วยหิวด้วยเสยียใจที่ลูกหายไปไปมาเต็มสามคราวก็พอดีราตรีสิ้นมาหมดคืนเลยวันไม่ได้พักทั้งวันเสยียใจเหม็นลูกเสยียใจผัวไม่พูดด้วย แล้วก็แสวงหาลูกหมดที่ไหน,นตลอดคืนมันก็สลบไปตอนนี้พออารุณขึ้นก็เริ่มใช้ขอบฟ้าพระนางยศเดชก,กลับมา <c oughs> สเสด็ดก,กลับมาที่อาสมทรงข้ามครวนไปประหนึ่งว่าดูฮัาไทยจะสลายลงในที่สุดวยดความเหนื่อยอ่อนหรือกำลังเออท่านบอกความเหนื่อยอ่อนหรือกำลังวยความหมดหวัง พระดังเข้ามาประกอบด้วยความเมินเฉยของพระราชสวามีพระนางมัตสีก็ถึงวิสัญญีภาพสลบลงตรงพระบาทธมูลก็ใกล้เท้าของพระเวันดอนนั่นเองอาราบันดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาพระนางมัตสีสลลบไปแล้วนี่นะ แต่ว่าวันนี้ก็ยังแก้ไม่ทันไปตามหมอไม่ทันเวลามันหมดพอดีวันนี้ก็ต้องขอหยุดไพแต่เพียงเท่านี้เอาไว้วันหน้าคอยรักษาพระนางมาสีหายจากสลบสําหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก,ก่อนขอบรรดาท่านพระธรรมดิสัต์ทุกท่านจงมีแต่วความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลและก็จงเจริญไปด้วยจาตุรพิธพรชัยดั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุข,ขาพระละและปฏิพานหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี